กันบ้านจ้ะแนงเหรอ,หอเอ๊ะพี่ลูกะเี๋ยูวพี่ลูกะซะอีกนี่สิการบ้านท้อมดีเป็นหน้าที่ของพวกเรานะว้าวตรงนี้จะต้องใช้ คือจังมีอะไรเหรอพวกเราทำเสร็จแล้วค่ะเห็นจะกันที่ทะเลนะไปจ้าะตื่นเร็ว 으흠. <laughs> 으 <laughs> 아, 아 <laughs> <laughs>